เชื่อคนใจง่าย ก็มีแต่เหนื่อยหัวใจ พูดอะไรไว้ ก็คงไม่เคยสนใจ ที่บอกว่าเราจะรักกัน อยู่ไปนานๆไม่คิดเปลี่ยนไป เธอไม่เคยพูดเลยใช่ไหมหรือความจำเสื่อม คงเป็นคำพูดที่มันเด็กๆอาจเป็นเรื่องแรกของเธอ แต่กับฉัน มันติดอยู่ในใจ เธอเก่งเรื่องลืม ฉันเองมันเก่งเรื่องจำ ยังคงรักษาคำพูดทุกคำ ไม่เปลี่ยนไป หรือฉันงอเองที่ยังจดจำ คำว่าจะรักตลอดไป เธอลืมง่ายเพราะมีใคร ส่วนฉันยังรักเธอไปเมื่อใจไม่ยอมลืม